ครับผมสวัสดีครับ วันนี้วันที่เก้า เดือนสิงหานะครับ ตอนนี้เวลาสามทุ่มนะครับ ฝนตกมาประมาณ หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ที่อำเภอหนองเรือนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม ความแรงของฝนนะครับ ตอนนี้ใครมีของอะไรสำคัญให้รีบเก็บนะครับ เหมือนจะพายุ เริ่มจะมานะครับ ของที่อยู่ขวางทางน้ำนะครับ ของที่อยู่ที่ต่ำที่ลุ่มนะครับ ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ พอดีเห็นมันตกนานก็เลยออกมาถ่ายนะครับ ครับผมบรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าตกแรงยังไง เดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ